แค้นหาวเสียงกองยาวตุ้มหลอเตือน
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับคลิปนี้นะครับมาเบิงพระเอกโบนะครับซ้อมลำเพลิน
ฟังลำเพิ่นโอลองของเขาแต่เก่า
นะครับเบิงพระเอกโบซ้อมลำเพลินครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิงกันนะครับว่าเป็นจังไดครับพี่น้องครับ
มา
ติวเข้มเบาจุเบา
เสียงพิณ
โบครับพี่น้อง
เสียง แคน ฮาว เสียง
เสียงกองยาวตุ่มละเติน
เออเตอ
ฟังลำเพลินโอร้องของเขาเก่ามา ข้องหรือของพอพอเขียน
ของเข้า
แน่นั่นคือเขียนเป็นข้อคุ้ยข้องเข่าคือว่า
เอาแม่นบ่วะ
สาวน้อยเพชรบ้านเพชรสาวน้อยเพชรแพง
ซื้อเสียงดังกองฟ้า
เออ
นอกองฟ้าฟังคนซาอยากมาเห็น
คือ ผมซื้อกำลังอ่านบ่ออกกองฟ้านอกอง
น้อกองฟ้า ฟังคนซา อยากมาเห็น
ฟ้า ฟัง
มาค่อยเดี๋ยว
ฟังคนซาอยากมาเห็นดิ
เออ
มาฟังจาอยากมาเห็น
อันนี้ผู้ใดเอาไปรับบ่เหรอก่อนนี่เหรอ
ฟังคนซาอยากมาเห็น มาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำแน่เด้อท่าน
ผู้ฟังเอ้ยได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนที่มาลำมาฟังลำเพิ่นเขาเอาว่าสาวหน่อยเป็นซาลี
บ่ทันมี
ผู้ใดเอาไปว่า
บ่ทันมี
แม่นบ่
ในเด้อทาน
ลำกันมาแตก
ท่านเออ
อาศัย
เออไผ
ป้า
เด้อท่าน
ก็ว่า
หรือหัน
นั่นล่ะเด้อท่าน
สิมาส่ง
ในเด้อท่านท่าน
โจโยมานินบ่บัดนี้
บ่
หากมีงานให้ไปเล่น
ไป
หากมีงาน
ท่านมีงานให้ไปเรียนฉลองงานให้สมค่า
ขั้น ขั้น มีงานให้ ไปเล่น
ก่อนเดียวกัน
ไปเล่นหยังเกาะ
ฉลองงานให้สมค่า
จะลองงาน
เอาก่อนนี้มีคนเอาไปล่ำไปเหรอ
โจโยมานินบ่
โจยมนินนามวงศา
ก่อนนี้มีคนเอาไปล่ำไปนี่ เราผู้ฟังเอ้ยได้ก็เว่าว่าสาวหน่อยเป็นสาลือ
ท่าน โอ้ยมา
โจยมนินนามวงศา
ลำกันมาอือไปก็ว่าสิมาชม
ยังก่อน
เดี๋ยวแล้วฝากท่านทุกทุกท่าน
ไปมาเว้าแม่นกาวจ้า
โอ้ยมาเบา
ผมผู้ลำก็ดีใจ
โอ้ยแม่
ผู้มาเว้า
ได้ไทยถามทั้งสุขหอน
โอ้ย ฝากแต่ท่าพี่น้องโอ้ยมาเว้า
โอ้ย
ตอนซ้อนหลายย่ำเห็นหน้าพอศรัทธาผู้ติดต่อพร้อมคุณแม่พร้อมคุณพ่อม่อนโมญาติพี่น้อง
แม่นกาวจ้า โอ้ยมาเว้าแม่นกาวจ้า
เด้อสมเจ้าให้มนใจหวานในในโอ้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 ย
แล้วก็ลงเลย
ที่ผู้เอาไปล่ำไปนี่
แล้วก็ลง
ละฟังละฟังเสียงพิณเสียงแคนหาว เสียงกลองยาวตุ้มแล้วเตือน
ฟังลำเพิ่นโอลอง
ฟังลำเพลินโอลอง
มาอ่านหนังสือ
ของเขาเก่ามา
ของเขาแต่เก่ามา สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ซื้อเสียง
ซื้อเสียงดังก้องฟ้า
โน
น้อก้องฟ้าฟังคนซาอยากมาเห็นเอ้ย
มาค่อยเป็นแรงมาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำเนี่ย
มาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำแน่เด้อท่าน ละท่านมีงานให้ไปเล่น ท่านมีงานให้
ให้ไปเล่นฉลองงานใน
ให้ไปเล่น ฉลองงานให้สมค่า
โจยมนิน
โจยมนินนวงศา ฝากศรัทธาพี่น้องไว้มาเบา แม่นเก่าจ้า โอ้ยเด้น้อง
ที่บอกคือฟัง
มันคือสูงขึ้น
จะมาคนมาปิดก่อนปิดก่อนเออ หยุดซื่อๆนะพ่อ
ได้ยินเสียง
คือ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 สังวาสลำมูตัวมันจะไปจังซี่ไหมล่ะมันจะไปจังซี่ จ้าจ้าสวัสดีครับมันจะไปจังซี่ แต่พ่ออยากให้มูตัววางจังซี่
ขึ้นลงขึ้นลง
เออจังซี่นะ แม่นๆแต่มูตัวนี่คือวางจังซี่มูตัวสิไปจังซี่
เสียงแค้นหาว
สังเกตเจ้าของบ่
เสียงกองยาว
ถ้าฟังเสียงพินเสียงแค้นหาวพินแค้นหาวเสียงกองยาวอาตุ้มเตือนนี่แม่มูตัว
มันมันต้องจังไดก่อน
มันต้องเป็นฟันป่าไหม เราฟังเสียงพินเสียงแค้นหาวเสียงกองยาวตุ้มเราเตือนฟังลำเพลิน
ฟังเสียงพินเสียงแค้นหาว
ฟังลำเพลินอูหลอง ของเขาเก่ามา สาวหน่อยเพชรบ้านแพงเด้อแม่ป่าเด้อแม่ป่าฟังคนซาที่เสียงดังก้องฟ้า ฟังฟังคนซา
มาเห็น
อยากมาเห็น มา
มาค่อยเป็น
มาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำในเด้อทาน
ผู้ลำในเด้อทาน
คันมีงานให้ไป
คันมีงานให้ไปเล่น
คันมีงาน
เออคันมีงานให้ไปเล่นฉลองงานฉลองอย่าง
ฉลองงานให้สมค่า
ฉลองงานให้สมค่า
คันมีงานให้ไปเล่นฉลองบุญสมค่าอะไรด้วยล่ะจะไปงาน
คันมีงานให้ไปเรียน
คันมีงานให้ไปเล่นฉลองบุญให้สมฉลอง
ฉลองบุญฉลองบุญให้สมค่ากันเลย
ฉลองบุญให้สมค่า
เออ
โจยมนินนามวงศา
สา ฝากศรัทธาพี่น้อง
ฝาก
มีงานไปเล่น
พ่อพ่อแล้วเขียนฝากศรัทธาทุกทุกท่าน โอ้ยมาเว้าแม่นกาวจ้าโอ้ยดีน้อ
โอ้สาฝากศรัทธาทุกท่านครับถูกแล้วมันก็มาได้แล้ว นี่แหละทำนี่พยายามเขาถามว่าโมโตวาได้บ่วาได้แต่ว่าคันคันโมโตวาแล้วมันมันสิไปแต่ลักษณะจังซี่มันสิไปลักษณะจังซี่มันสิขึ้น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 มันก็เป็นฟันป่า คือทักษะการล่ำนะ
ฟังเสียงพินเสียงแค้นหาวเสียงกองยาว
มันบ่ทันได้ มันมีแต่เติร์ดเติร์ดเติร์ดบ่ทันได้ตุ่มเติร์ดตุ่มเติร์ดตุ่มเติร์ดตุ่มมันประมาณนี้นะ
เราฟังเสียงพินเสียงแค้น
เสียงตุ่มบ่มีวันต่อกัน
หาวเสียงกองยาวตุ้มแล้วเตือน
ฟังลำเพลินมันตัวไปแต่ละเด่นวะ
ฟังลำ
ฟังลำเพลินแอวลอง
ฟังลำเพิ่นโอหล
ของเขาแต่เก่ามา
พยายามนี่ล่ะคือคืออดีตบ่อนว่าคันโมโตวางใส่กันบ่บ่ลาโมโตก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
ฟังลำ
มันพยายามมันเป็น
ฟัง
ฟังลำเพลินแอวลองของเขาแต่เก่ามา
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ชื่อเสียงดังก้องฟ้า
ชื่อเสียงดังก้องฟ้า
โอ้
น้อก้อง
ก้องฟ้า
ก้องฟ้าไปเลยขึ้นไปก็ได้
โอ้ ก้องฟ้าฟัง
เสียงพิน
ผมเคยเคย
คนซาอยากมา
ผมเคยเคยเก็บ
เห็น
คือเสียงดังเนาะก้องฟ้าก็ได้เด้
น้อ น้อ ชื่อเสียงดัง
คันบ่ฟ้าก็ฟ้าเด้
น้อน้อจะได้คือพอกันเพราะว่า
เนาะพูดแล้ว
น้อก้องฟ้า
เออ
เออ
ก้องฟ้าได้บัดนี้
ก้องฟ้า
นั่นล่ะ
น้อก้องฟ้า
ฟังคนซา
ก้องฟ้าชื่อเสียงดังก้องฟ้าน้อก้องน้อก้องฟ้า
เออนั่นล่ะ
ก้องฟ้า
นั่นล่ะ
ฟังคนซา
ฟังคนซาอยากมาเห็น
นั่นล่ะ
มาคอยเป็นแรงใจให้ผู้ลำแน่เด้อท่าน
มามาค่อยเป็นแรงใจ แรงใจ
แรงใจให้ผู้ลำในเด้อท่าน
มาค่อยเป็นแรงใจ
เออ
ใจใจยังไงของพ่อ
ใจได้ก็ได้ถูกต้องแล้ว
มาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำ
บ่ มันจะขึ้นไปยังไงก็ได้ว่าแต่ว่าแต่บ่เสียงบ่ลา
มาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำในเด้อทาน มาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำในเด้อทาน
อุ้มจะไปเล่นอันนั้นอุ้ม
คันมีงาน
แล้วคันมีงาน
มาทายเอาก่อนลำก่อนนี่ไป
ไปเล่น
ให้ไปเล่น
ทองจะไปเล่นเลยอันนั้น
ฉลองบุญให้
คันมี
เล่น
สม
งานให้ไปเล่น
ก่อนลำเนี่ยเขามาหัดลำลูกมา
ฉลองบุญให้
ฉลองงะ ฉลองบุญ
เอาทายเอา
ให้สมค่า
คันมีงานให้ไปเล่นฉลองบุญให้สม
แล้วไปทอง หัดลำ
ฉลองบุญให้สมค่า
สมค่า โจยมัน
โจยมนินนาวงศา ฝากศรัทธาพี่น้อง
เออเอาไปทองไปว่าลองเบิ่ง
ไว้มาเว้า แม่นเก้าจ้า
กินข้าวกินน้ำ
โอ้ยเด้น้อ
โอ้ยเด้นอ
มีเวลาทอง
โอ้ยละนะ
อ่านอ่านเบิ่งซะก่อนเด้อลูกอ่านเบิ่ง
เนี่ยครับพี่น้อง
เฮาสิได้รู้เนื้อมัน
เราฟังเสียงพี่
อยู่
พออ่านเรียบร้อยมันคล่องแล้ว
ฟังเสียงพิณเสียงแค้นหาว
ว่าไปทำนองนั้นมันมันไปจังไดจังมาถามพ่ออีกเทื่อนึง
เสียงกองยาวตุ้มแล้วเตือน ฟัง
ฟังลำเพลินโอลอง
ฟังลำเพลินโอลอง ของเขาแต่เก่ามา
ของเขาเก่ามา
เดี๋ยวพ่อสิบอกว่าจังซี่
ละสาวน้อยเพชรบ้านแพง
การลำนี่ มันบ่คือกัน
ชื่อเสียงดังก้องฟ้า
มันพ่อหัดให้สี่คนห้าคนนี่หัดก่อนเดียวกัน
โอ้ ก้องฟ้า
พ่อหัดเสียงเดียวกันคำเดียวกันหมู่โตก็สิลำคนละอย่าง
ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของไผของมันแต่ว่าการลำขอให้หมู่โตบ่ไหลอ่ะ
ครับ
หมู่โตสิว่าไปได้ให้มันอยู่ในสังวาสนี่แต่ว่าบ่ให้ไหลให้ลาแค่นั้นเอง
มัน มันสิเป็นของไผของมันบ่ครับ
เออมันจะเป็นเอกลักษณ์ของไผของมัน จังปฐมพระทวีพอใหญ่ถือหมู่เนี่ย พอใหญ่ระเบียบมันจะเพิ่นออกจากรัตนศิลป์ตาไสลาดทั้งหมดนี่ แต่กี้อยู่นำรัตนศิลป์ตาไสลาดเบิดเพิ่นจังออกไปเป็นคณะไปคณะมันแล้วก็ล่ำสังวาสไปสังวาสมัน
เอา
ลูกศิษย์เดียวกันนี่แหละ
ใส่แคนเลยบาด
เอาว่าเลย
แล้วฟัง แล้วฟังเสียงพิณเสียงแคนหาว เสียงกลองยาว ตุ้มละเตือนนี่เด้ไหม ตุ้มละเตือน
เดี๋ยวไปเด้อ
ฟังลำเพลินโอลองของเขาเก่ามา อันพ่อเราสอนปีที่แล้วเด้นี่
เอาเลย
พ่อเราสอนปีที่แล้วสิว่าจั่งซี้
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องครับผมมาฟังอาจารย์สุขุมพาล่ำให้ได้แบบ
บ่แม่นมื้อนี้ผมสิฟังลูกเต้าเพิ่นลำสู่ฟัง บอกแล้ว
เราฟังเสียง
ก่อน
สังวาส
พิณ
ใหม่
ก่อนใหม่
เราฟังเสียงพิณอีพ่อเราสอนจั่งซี้
เราฟังเสียงพิณเสียงแค้นหาว
เออเสียงกลอง
เสียงกลองยาวตุ้มแล้วเตือนฟังลำเพลินโอลองของเขาแต่เก่ามา
ละสาว
ละสาวน้อยเพชรบ้านแพงซื้อเสียงดังก้องฟ้าน้อก้องฟ้าเขาคือว่าลายเถอะลาเถอะ
มันบ่ทันลึงปาก
ซื้อเสียงดังก้องฟ้าน้อก้องฟ้าฟังคนซาอยากมาเห็นมาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำแน่เด้อท่านละคันมีงานให้ไปเล่นฉลองงานให้สมค่าโจยมนะโจยมมานินนะวงศาฝากศรัทธาพี่น้องไปมาเว้าแม่นเก่าจ้าโอ้ยเด้น้องโอ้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 ยละนะ
เนี่ย
ผมก็บ่ทันได้ก่อนเด้พี่น้อง
ได้ก่อนว่ากันน้ำกัน
เขียนซื่อๆเด้
ฟังพอว่า
เขียนแล้วบ่ทองเดี๋ยวผมจะว่าสังวาสให้ลูกเต้าเพิ่นฟังก็หามันไหลก็ขอโทษขออภัยคือกันกับลูกลูกเต้าเพิ่นว่านั่นล่ะเราฟังเสียงพิณเสียงแค้นหาวเสียงกลองยาวตุ้มแล้วเตือนฟังลำเพลินโอลองของเขาดอกเก่ามาสาวหน่อยเพชรบ้านแพงสาวหน่อยเพชรบ้านแพงชื่อเสียงดังก้องฟ้าเด้อก้องฟ้าฟังคนซาอยากมาเห็น
ลงต่ำก่อนชื่อเสียงดังก้อง
มาค่อยเป็นแรงใจให้ผู้ลำแน่เด้อท่าน
คัน
คันมีงานให้ไปเล่นฉลองบุญให้สมค่าโจยมมานินนามวงศาฝากศรัทธาทุกทุกท่านฝากศรัทธาพี่น้อง
พอเขียนปีที่แล้วทุกๆท่าน
ศรัทธาทุกทุกท่านมันมันมีพี่น้องนำอันทุกท่านก็ได้พี่น้องก็ได้สิแม่นบ่
อันอันนี้แม่ยังโอ้ยยังนี่
โบเขียนซอง
โอ้ยมาเว้า
โอ้ยมาเว้า
โอ้ยมาเว้าแม่นละเขาจ้าโอ้ยเด้นอโอ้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 ยโอ้ยนอ
โอ้ยมา ตัวหนังสือว่าน้ำยากอยู่ตัวหนังสือ
ละนะเอาไม่พี่น้องไหลเลยมันนั่นบ่
ฝากศรัทธาพี่น้อง
คือการล่ำถ้าเฮาโปงเฮาว่า
พี่น้องนะครับเอาไว้ซ้ำนี่แหละนะครับคลิปนี้นะครับคลิปพระเอกโบ
เว้าให้ได้ร้องให้ถึง มันก็จังสิม่วนเด้พี่น้อง
นะครับฝึกร้องฝึกลำ
บ่อนว่า
เดี๋ยวจังพรคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้ก็
ผู้เขียนก็สิล่ำม่วนเพิ่นโลดล่ำดีเพิ่นโลดบ่แม่นครับ
ฝึกลำซ้อมลำซ้อมว่าใส่แค้นใส่หยังกันไปพอคลิปหน้าคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เมื่อเฮา เฮาต้องศึกษากับการปรงการว่างของคำของกร เนาะ เราฟังลำเพลิน